สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายอเดนนะครับ วันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Ragnarok Online PC by Gravity ในเซิร์ฟ Chaos นะครับ ก็ในวันนี้เราจะมา review ตัว Shadow Set Adora นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาไม่นานนะครับ ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่พี่เดชว่าน่าสนใจ รองมาจากเซตอาชีพนะครับเซต Blitz ที่เราใช้กันแล้วเคย review กันไปแล้วเนี่ยเซต Adora เนี่ยก็ ดูก็รู้นะ มันมาเพื่อเสริมพลังของสกิล Adoramus นะครับ โดยเฉพาะเลยซึ่งมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็เลยลองเอามา review แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันดูว่าไอ้เจ้าเซตเนี้ยมันทำงานยังไง แล้วมันมีข้อดีอะไรยังไงกัน ก็ไปดูกันเลยครับ พี่เดชก็จะเลคเชอร์เหมือนเดิมนะครับ โดยเราจะเปรียบเทียบนะครับ ใช้ตัวละครของพี่เดชเองนะ Undead Archbishop นะครับ ก็เป็นคลาส3นะครับเลเวลประมาณ 121 job 28 นะฮะ status ประมาณนี้ ต้องบอกว่าแล้วเนี่ยอันนี้คืออาวุธแล้วก็ Shadow ที่เราเปรียบเทียบกันนะครับ ตรงกลางจอเนี่ยคืออันใหม่นะครับ จะเห็นสีฟ้าเนี่ยมีการ ใช้เซต Adora ส่วนด้านขวาเนี่ยคืออันเดิมที่จะเป็นตัวฐานนะครับ จะมีเรื่องที่น่าสังเกตว่าในสำหรับ Shadow Set เนี้ยมันไม่ทำให้ค่า status เนี่ยมันแตกต่างกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าคุณสมบัติที่หายไปและที่มาเพิ่มเนี่ยมันไม่ค่อยแสดงผลใน status นะครับ อันนี้ก็ให้ดูเล่นๆเนี่ยจะดูว่ามีตำแหน่งไหนบ้างที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี 3 ตำแหน่งก็คือตรงนี้ครับ ตัว Weapon หรือตัวข้อมือเป็น Adora Weapon แล้วก็ตัว Earring นะครับ Adora Earring แล้วก็ Adora Pendant ประดับ 2 ชิ้น เซต Adora เนี่ยมันเป็นเซต 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับเซตอาชีพบางส่วนได้ ทีนี้อย่างถ้าของเดิมนะครับ พี่เดชก็จะใช้เซตอาชีพนะครับในการเทียบกัน ก็จะเซตอาชีพตรงข้อมือจะเป็น Arch Bishop ตรง ประดับจะเป็น Acolyte นะครับ ในขณะที่ตำแหน่งอื่นที่เหลือเนี่ยพี่เดชใส่ เซต Blitz อะไรไปก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่าก็จะไม่ได้มันจะไม่มีความแตกต่างกันนะครับอ่ะมาดูว่า Adora เซตแต่ละชิ้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเปรียบเทียบกับชิ้นที่เราใช้เซตอาชีพแล้วเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมาใส่เซต Adora สีฟ้าเนี่ย3ชิ้น ก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เริ่มจากตัว Weapon ก่อนเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ ก็ พี่เดชจะเทียบบวก 7 Adora Shadow Weapon กับบวก 9 Archbishop Shadow Weapon ที่พี่เดชมีอยู่นะครับ ก็คือเทียบจากของที่เราใช้อยู่จริงๆ ก็ตัว Weapon Adora เนี่ย นะครับจะมีอะไรได้บ้างอย่างของเราบวก 7 นะครับ สิ่งที่เขาให้ก็คือบวก Damage เวท Holy นะแสดงว่าไม่ได้ได้แต่ Adoramus นะครับ ก็คืออะไรที่เป็น Holy ก็ได้ไปด้วย ซึ่งจะมี base ที่ 3%นะครับ แล้วก็บวกตามการอัปเกรด อย่างพี่เดชบวก 7 ก็ได้ไปอีก 3 กลายเป็นรวม 6%นะฮะ Holy แรงขึ้น แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเจ้า weapon เนี่ยมันจะมีเซตโบนัสอีก 2 อันที่เกี่ยวข้อง อันแรกก็คือใส่ Adora 3 ชิ้น weapon แล้วก็ Earring แล้วก็ Pendant ครบนะครับ ก็จะเสริม damage ของสกิล Adoramus ขึ้นไปอีกนะครับ โดยเท่ากับจำนวนตีบวกรวม 3 ชิ้น อันนี้เนี่ยบวก7บวก8บวก7ก็จะเป็นบวก 22 นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือบวก 11 ก็จะได้ตัวนี้มาเพิ่ม อันนี้ถ้าใส่ 3 ชิ้น Adora ครบ แล้วตัว weapon Adora เนี่ยมันยังไปมีเซตโบนัสกับ ข้ามเซตนะครับไปหา Arch Bishop Shield ก็คือตัวโล่นะครับ ก็เป็นตัวชิ้นตำแหน่งหลักที่เพิ่ม Adoramus ในเซตอาชีพเก่านั่นเอง ใส่คู่กับ Arch Bishop Shield ก็จะมีเซตโบนัสเสริม อันนี้แค่ 2 ชิ้นเลยนะครับ ซึ่งพี่เดชก็จะใช้บวก 7 กับบวก 7 Shield นะครับ จะได้อะไรเพิ่ม ได้การเพิกเฉยพลังป้องกันเวทของ monster นะครับ ยกเว้นผู้เล่น 40% เป็นฐาน แล้วก็บวกอีกนะครับ ตามอัตราการตีบวกเนี่ยบวกไปอีก 14 รวมเป็น 54% หรือเราจะเรียกกันว่าก็คือเจาะเกราะอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เราจะเรียกกัน ซึ่งเจ้าคุณสมบัติเจาะเกราะอะไรประมาณนี้มันมีอยู่ในเซต Shadow อาชีพนะ เซตพี่เดชว่าเซต Archbishop หรือเซต AB นะครับ Full set แต่มันต้องใส่ทั้ง 6 ชิ้นถึงจะได้ ซึ่งตอนหลังเนี่ยพอเราเริ่มจะต้องมีการผสมข้ามเซตไอตัว option ตัวโบนัสตัวนี้มันก็จะไม่ค่อยเกิดผล มันเหมือนกับเป็นการเอามาทดแทนว่าเราไม่ต้องใส่ full set เราก็จะได้เรื่องการเจาะเกราะเวท monster เนี่ยกลับมานะครับ ด้วยการใส่เพียงแค่ Adora Weapon คู่กับ Archbishop Shield ทีนี้มาดูว่าถ้าเราเปลี่ยน Weapon เป็นตัวนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราได้คือ Damage Adoramus Damage Holy เจาะเกราะใช่ไหมครับมันเกี่ยวกับขอพูดเซตโบนัสไปด้วยกันนะครับ เราเสียอะไรไปของเดิมเนี่ยเราเทียบกับเราใช้เซตอาชีพก็คือ Archbishop Shadow Weapon ตัวนี้เขาไปบวก Damage Dual Light นะครับ แล้วก็เขาจะมีเซตที่เป็นเซตคู่กับตัว shield ของเซตเดียวกันนะครับ ก็คือ Archbishop Weapon กับ Shield เนี่ยร่วมกันเขาจะไปบวก Damage Dual Light เพิ่ม แล้วก็ลด cooldown Adoramus 1 วินาที ดังนั้นสิ่งที่จะเสียไปที่เกี่ยวกับ Adoramus เนี่ยนะครับก็คือ cooldown เนี่ยแหละลด cooldown 1 วินาทีตัวนี้ก็จะไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ ส่วนตัวเซตอาชีพอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเขามีเซตโบนัสแบบใส่ 6 ชิ้น แต่มันใส่ 6 ชิ้นครบไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นตัวนี้เราจะไม่พูดถึงเลยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่ได้มาแล้วก็เสียไป ถ้าดูง่ายๆ เปลี่ยนจาก Damage Dual Light กลายเป็น Damage เวท Holy กับ Adoramus และเจาะเกราะเห็นไหมเป็นการแทนที่กันแบบเปลี่ยน คล้ายๆเดิม แต่เปลี่ยน skill เปลี่ยนผลลัพธ์ที่จะไปออกจาก Double Light ไปเป็นอีกอันหนึ่งแทนอะไรแบบนี้ก็ดูเข้าใจง่ายดีนะครับ เทียบกันง่ายดี ไปดูชิ้นต่อไปกัน เป็น Earring ครับ เราจะดูบวก 8 Adora Shadow Earring เทียบกับบวก 7 Acolyte Shadow Earring ของเซตอาชีพเดิม เจ้าตัว Adora Earring เนี่ย สิ่งที่เขาจะให้จะเป็นการลดการใช้ SP ของสกิล Adoramus ฐานที่ 2%แล้วบวกตามอัตราการตีบวกครึ่งหนึ่งนะครับของทุกๆ 2 ขั้นเนี่ยอีก 1%รวมเนี่ยบวก 8 จะลดได้ 6%การใช้ SP นะครับ แล้วก็เหมือนอย่างที่บอกไปแล้ว อันนี้คืออันเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ เขาเป็น 1 ชิ้นในเซต3นั้นพี่เดชจะไม่ทวนอันนี้แล้วนะ ทีนี้ถ้าเราได้ลด SP Adoramus เราเสียอะไร สมมุติเราเปลี่ยนจาก Acolyte Shadow Earring เดิมคุณสมบัติของเขาคือลด SP เหมือนกัน แต่เป็นของ Skill Heal แต่ลดเยอะนะครับ base 20 บวก 7 ไปอีก 3 รวมเป็น 41 เรียกว่าของเดิมเนี่ยก็ใช้ดีนะสำหรับคนที่เล่นเป็น Acolyte เอามาใช้ก็น่าจะใช้ดีในช่วงการเก็บเลเวล ก็ตัวนี้นะครับ ก็แทนที่จะลด SP Heal เปลี่ยนไปลด SP Adoramus อ่ะก็ดู make sense ใช่ไหมเพราะว่าเราพุ่งเป้าไปเพื่อเสริมสกิล Adoramus โดยเฉพาะ แล้วก็ตัวประดับของเซตอาชีพเนี่ยเขาจะมีโบนัสมาเป็นคู่นะครับ อย่างกรณี Earring เนี่ยเขาจะใส่คู่กับ Pendant ในเซตอาชีพเหมือนกัน สิ่งที่จะได้เพิ่มนะครับ เกี่ยวก็จะได้ MATK นะครับ base บวก 1%แล้วบวกอีก 2 ถ้าเกิดใส่ 2 ชิ้นคู่กันกลายเป็น 3 แล้วก็ได้ Max SP เพิ่มขึ้นฐาน 1%บวกอีก 2%จากการใส่คู่กัน Earring กับ Pendant เป็น 3 ก็คือโดยสรุปเมื่อใส่คู่กับ Pendant ในเซตอาชีพจะได้ MATK เพิ่ม 3 แล้วก็ Max SP เพิ่มอีก 3%นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะหายไปเหมือนกันนะครับ โอเค ไปดูชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายละชิ้นที่ 3 เป็น Pendant ครับ ตัว Adora Shadow Pendant พี่เดฟเทียบบวก 7 กับบวก 7 เท่ากันเลยพอดีนะครับ บวก 7 Adora กับบวก 7 Acolyte Shadow Pendant ตัว Adora เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage สกิล Adoramus 5%นะครับ ก็คือกลับมาเพิ่ม damage อีกแล้วนะฮะ เป็น base แล้วก็เพิ่มอีก 2%ตามทุกๆ 2 ขั้นนะครับ อย่างกรณีบวก 7 ก็จะได้อีกประมาณ 6 รวมกันเป็น 11% damage Adoramus ที่จะเพิ่มขึ้น และเช่นเดิม Pendant เป็น 1 ใน 3 เซตนะในเซต 3 ชิ้นของ Adora ที่ต้องใส่ร่วมกันเพื่อให้ได้โบนัสตัวนั้นนะครับ แล้วเราจะเสียอะไรไป เราเสียคุณสมบัติที่ได้จาก Acolyte Pendant ซึ่งตัวมันเนี่ยเพิ่ม damage เหมือนกันแต่เป็นเพิ่ม damage ของ Holy Light เพิ่มเยอะนะครับก็เนี่ย50 แล้วก็บวกกับตามขั้นตีได้ 120 แต่เป็นสกิล Holy Light เนี่ยอันนี้เห็นไหมครับ มันก็คือการเปลี่ยนจากการเพิ่ม damage Holy Light เปลี่ยนไปเพิ่ม damage Adoramus แทน เห็นไหมมันเหมือนกับมันเป็นการเปลี่ยนคุณสมบัติของเซตอาชีพ 3 ชิ้น ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนไปเป็น skill ที่คนอยากจะเล่นหรือโฟกัสจะเล่นอะโดรามัสเนี่ยก็จะได้อะโดรามัสจะได้คุณประโยชน์ตรงนี้เต็มที่เลย นี่คือ 3 ชิ้นนะครับหลักๆ จริงๆแล้วก็แค่นี้จริงๆจบละ แต่พี่จะอ้างอิงตัว shield ให้นิดนึง เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงเซตโบนัสที่ใส่คู่กับ Archbishop Shield นะครับ ในการเปรียบเทียบเราอะ Archbishop Shield เราจะใส่ทั้งคู่เหมือนกัน ไม่ได้เปลี่ยน แต่ Archbishop Shield เนี่ยก็เป็น weapon สำคัญเป็น shadow สำคัญที่เสริมพลังของ Adoramus มานานแล้วในเซตอาชีพ เดิมมันเป็นชิ้นหลักชิ้นเดียวเลยที่เสริมนะครับ ก็คือพี่เดชใช้บวก7 Archbishop Shadow Shield ตัวโล่เนี่ย ก็จะเพิ่ม damage อะโดรามัสเป็น base 20%แล้วก็บวกอีกตามขั้นการตีบวกอีกขั้นละ 5%นะครับ ก็ได้รวมเป็น 55 ประมาณครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ และก็อย่างที่บอกไปแล้ว ตัว shield มันจะมีเซตโบนัสกับ Adora Weapon เนี่ยเขาเรียกโบนัสข้ามเซตกันเลยนะครับ ช่วยเจาะเกราะทำให้มีการเจาะเกราะเพิ่มขึ้น ทีนี้เรามาดูสรุปรวมกัน อันนี้สรุปละนะครับว่าเมื่อเราเปลี่ยนจากเซตอาชีพ 3 ชิ้นในส่วน Weapon Earring Pendant เปลี่ยนมาใส่ Adora 3 ชิ้นนะครับ เราจะได้อะไรเพิ่มมาบ้าง แล้วเราเสียอะไรไปบ้าง ที่เอาเฉพาะที่เกี่ยวกับ Adoramus นะครับ ที่มันดูจะส่งผล สิ่งที่เราได้เพิ่ม Damage เวท Holy 6% Damage skill Adoramus 11 ตรงนี้ แล้วใส่ 3 ชิ้นได้อีก 11 ตรงนี้ รวมเป็น 22 ถ้าจะมองว่าเวท Holy ก็ Adoramus ก็เป็น Holy ตรงนี้อีก 6 จาก 22 ก็เป็น 28 โดยรวมๆเนี่ยเหมือนได้ประมาณ 28%ของ Adoramus ที่น่าจะแรงขึ้นนะครับ ใน Damage นะ Damage สำหรับแล้วก็ยังได้เจาะเกราะเวทนะครับของ monster อีกประมาณ 54%ก็จะเป็น 2 เรื่องหลักเลยที่ได้ แล้วเสียอะไร เสียลด cooldown อะโดรามัส 1 วินะครับ ก็จะเสียตัวนี้ แล้ว MATK บวก 3%กับ Max SP 3%ตัวนี้ก็จะเสียไปเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกันแล้วพี่เดว่ามันก็คุ้มนะสำหรับคนที่เล่นอะโดรามัสว่าพอเปลี่ยนมาใส่ 3 ชิ้นนี้ การได้เจาะเกราะมาพี่เดว่าเป็นเรื่องดีมาก เพราะเดิมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่ใน full set ของเซตอาชีพต้องใส่ 6 ชิ้นเนี่ยขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้อีกอันนึงเราต้องอย่าลืมว่าเรายังใส่คู่กับโล่ ตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยน ตัวมันเองเนี่ยมันบวก damage อะโดรามัส 55 ดังนั้นถ้าเมื่อเราใส่เปลี่ยนมาใส่แล้วเนี่ยถ้าเรานับรวมกันให้ครบอะโดรามัสเมื่อเทียบกับไม่ใส่เลย damage เพิ่มขึ้น 83%นะต้องย้ำว่าเป็น damage นะครับ เพราะมันอาจจะไปเจอสูตรคูณ formula อะไรมันไม่ได้เพิ่มขึ้นตรงๆนะครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างในการคำนวณตัวเลข damage ที่ออกมานะครับ ก็อาจจะมีความแบบมันก็ไม่ได้นิ่ง บางอย่างนิ่ง บางอย่างก็ไม่นิ่งนะครับ แล้วก็ monster ก็อาจจะมีตัวแปรปัจจัยบางอย่างที่ไม่ได้เหมือนกันทุกๆตัว โอเคครับ ทีนี้เราดูตัว review ไปละนะครับ เราลองไปลงภาคสนามกันดูว่า ถ้าเราเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะแรงขึ้นจริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ เอาละเราก็มาถึงโลกใหม่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบ damage นะครับกับเจ้าน้องพิงกุยคูล่ากันนะฮะว่าเอ๊ะก่อนที่จะเปลี่ยนไปใช้ Shadow Set Adora เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เนี่ย 14,000 12,000นะครับ 11,000 อันนี้ก็ 12,900 อันนี้ก็ 13,700 ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนไปใช้ Adora ทั้ง3ชิ้นกัน โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ 16,400 นี่ก็ 17,500 นี่ 18,100 ก็ 17,000 15,000 17,000 ก็ 15,000 นี่ก็ 16,000 นะฮะ นี่ 56,000 นี่ครับ ก็เห็นแล้วว่าพอเราเปลี่ยนมาใช้ Shadow Set Adora นะครับ Adoramus ก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับ จากหลายๆปัจจัยที่เราได้พูดกันไปแล้วเนาะ เราก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ลองไปภาคสนามให้อันนี้ก็เป็นตามสไตล์พี่เดชนะครับ ไม่ได้แบบเปิดสูตรคำนวณไปเปิดกราฟ แต่ก็จะลองใช้ลองตีดูนะครับ ก็จะเป็นแบบที่ทำได้ง่ายๆ โอเค ยังไงวันนี้ก็ดีใจนะครับ ได้มาทำคลิป review เซต Shadow ที่เห็นชัดมากว่าสร้างมาเนี่ยครับเพื่ออาชีพ Arch Bishop อย่างเราแน่นอนนะครับ แล้วก็เจาะจงไปเสริมพลัง skill Adoramus นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า ต้องลองเอามาเล่นดูสักหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็ดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าสำหรับคนที่เล่นอะโดรามัสก็น่าจะชอบเซตนี้ยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับ ตามอัธยาศัย ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดนะพี่ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงในวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ